สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองเป็นเนื้อทองแดงจังหวัดระยองมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายเลยนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะผมจะดูนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูบริเวณตรงจีวรนะครับมุมล่างนะครับตรงกลางนะจะมีเส้นแตกนะครับเป็นเส้นเฉียงลงมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับจุดสังเกตแรกนะครับผมด้านหน้าเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณเส้นจีวรนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลาดลงมานะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตาท่านนะครับผมในตาท่านเนี่ยจะมีขีดนะครับอยู่ด้านในนะครับผมตรงฝั่งซ้ายมือผมนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตาท่านนะครับผมตรงฝั่งซ้ายมือผมนะครับบริเวณตรงเนี้ยจะมีขีดนะครับอยู่ด้านในนะครับผมเป็นขีดหนาๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะครับเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงลำคอท่านนะครับผมตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับเป็นเส้นลวดขนแมวนะครับคมเลยนะแต่บริเวณลำคอเนี่ยจะเป็นเส้นลวดเบลอๆลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงลำคอท่านนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดหนานะครับเบอร์ลักษณะแบบนี้นะแต่จะมีเส้นลวดนะครับบริเวณตรงนี้ด้านล่างลงมาเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนูนคมนะครับโดดเด่นขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะนี่ผมเอียงให้ดูนะครับเป็นจุดสังเกตนะครับที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณไม้เอกนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับผมจะมีติ่งนะครับยื่นออกมาเป็นขีดเล็กๆนะครับออกมาเล็กน้อยนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงไม้เอกนะครับตรงกลางนะครับมุมล่างบริเวณตรงนี้นะอาจจะมีขีดนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่ผมเอียงให้ดูนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นติ่งนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นอักขระนะครับตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีนึงนะครับบนพื้นอักขระนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับอักขระนะครับตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาบนพื้นอักขระอีกทีหนึ่งนะครับผม พื้นเนี่ยด้านในเนี่ยก็จะเป็นพื้นหนาๆนะแล้วบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกัน บริเวณนะครับรูเจาะนะครับด้านหน้านะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะนะครับมุมฝั่งซ้ายลักษณะของรูเจาะเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะผมให้ความสำคัญนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นด้านในเนี่ยก็จะเป็นพื้นเนินๆลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเส้นขนแมวกระจายกระจายลักษณะแบบนี้นะแล้วขอบด้านนอกเนี่ยจะเป็นขอบไม่หนามากนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมและด้านในเนี่ยก็จะเป็นเม็ดไข่ปลาลักษณะแบบนี้นะโดดเด่นขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะลักษณะของพื้นนะครับผมก็ให้ความสำคัญเช่นกันนะครับผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะเป็นรอยเนินๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมลักษณะของตัวหนังสือนะครับมุมล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับหนาคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักหมื่นกลางเลยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะถ้าบอกแรกเนี่ยในความเข้าใจของผมนะหนวดท่านนะครับจะเป็นเม็ดเม็ดลอยขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะตื้นๆเบลอๆลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะเส้นลวดเขาเนี่ยจะโดดเด่นขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมจุดสังเกตด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดอักขระตรงกลางนะครับผมจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับอยู่ด้านในนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณเส้นลวดอักขระตรงกลางนะครับผมเนี่ยก็จะมีก้อนเนื้อเกินนะครับอยู่ด้านในอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดยันนะครับตรงมุมฝั่งขวามือผมนะครับด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมเส้นลวดอักขระนะครับตรงมุมฝั่งขวาผมนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดนะครับซ้อนอยู่ด้านในนะครับผมลักษณะนะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะเป็นจุดสังเกตที่2นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงกลางมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดยื่นออกมานะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับเป็นขีดนะครับเล็กๆเนี่ยยื่นออกมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับรูเจาะนะครับมุมฝั่งซ้ายลักษณะของรูเจาะเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมให้ความสำคัญเช่นกันนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะตึงกว่าด้านหน้านะครับผมแล้วขอบด้านนอกเนี่ยจะไม่มีนะครับจะเรียบไปกับพื้นเหรียญเลยนะครับผมแล้วบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาคมนูนขึ้นมานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับพื้นบริเวณตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงพื้นเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญเช่นกันนะครับผมเห็นไหมพื้นเนี่ยก็จะตึงกว่าด้านหน้านะแต่จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมลักษณะของพื้นเห็นไหมครับก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีนะครับรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางเลยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมขอบด้านนอกเห็นไหมครับก็จะเรียบนะครับเรียบแบนไปกับพื้นเหรียญเลยนะครับผมเดี๋ยวผมมาไล่นะครับบริเวณยันตรงกลางนะเส้นลวดยันเนี่ยเห็นไหมครับจะคมนะครับผมโดดเด่นนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะครับมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านข้างกันบริเวณนะครับด้านข้างนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมด้านข้างนะครับผมให้ความสำคัญเช่นกันนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะตัวตัดนะจดจำให้แม่นนะครับผมให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณตรงตูดเหรียญนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะครับตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมเฉียงด้านบนนะฝั่งขวานะครับผมตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะครับผมลักษณะตัวตัดนะครับผมให้ความสำคัญนะครับมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับมุมล่างนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ